อยู่กับอยู่กับน้อง
อ๋อโอเค
ได้จ่ายไป
กล้องนี้ด้วยครับ
รุ่นแรก เบอร์นี้
มาแล้ว
บอกว่าอยาก
ที่ไหน
พลังประชารัฐ
ห้ามย้ายด้วย
เราพลังชนก็ด้วย
ไอ้กล่องนี้หน่อยกล่องนี้หน่อย พลังประชารัฐเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สู้
โอเค
พลังประชารัฐ แต่เดี๋ยวนอกรั้วแล้วเนี่ย เข่าไม่ตรงประเภท เข่าคือ
แต่พ่อไม่ได้มาด้วยกัน
ต้องใจเย็นหน่อย
อยู่ไหนอ่ะมันอยู่ในศาลา
หวยแต่ผมขออื่น
นะ
ไม่รู้มันขอหวยผมได้ยิน